หยุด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  เบิ่งให้จักหน่อย บ่ได้บ่ เลื่อนหนี เลื่อนหนี เลื่อนเฮ็ดหยัง เบิ่งให้นิดเดียวน่ะ แพงไว้เฮ็ดหยังหัวใจนั่น โอ้ย ลงคลิปก็เมื่อยแล้วเดะ ช่วยเบิ่งให้แหน่ ใกล้สิเที่ยงแล้วเดะนี่ อย่าลืมกินข้าวเที่ยงล่ะ เห็นบ่ เป็นห่วงซุมเจ้าเดะเดี๋ยวนี้ ลงคลิปก็อยากเห็นหน้าหมู่ ทักแหน่เด้อ อย่าให้เว้าอยู่ผู้เดียวคือคนบ้าหลาย เขาแฮ่งว่าบ้าอยู่ อือ เบิ่งให้นิดเดียว อย่าลืมกินข้าวเที่ยงล่ะ ได้หยังกินข้าวเที่ยง แค่นี้แหละ ขอบคุณ